ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมมีเมนูง่ายๆ บ้านๆแต่ว่าอยู่ในร้านอาหารนี่แพงนะครับ เป็นเมนู กะหล่ำกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาครับ วันก่อนผมไปกรุงเทพเขาพาไปชิมจานละแปดสิบเก้าบาทครับลุงเด่นไปชิมอืมก็ ก็โอเคอะแต่แต่เขากำลัง fever กันว่ากะหล่ำปลีทอดน้ำปลา เดี๋ยวผมก็จะพาทำนะครับกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาครับ เคล็ดลับของกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาคือว่ากะหล่ำต้องสดครับ เลือกหัวที่มันสดๆครับเลือกที่มันสดๆนะครับ ถ้ามันได้หัวสดๆมาก็ ทำการ เดี๋ยวเราจะผ่าเลยครับทำง่ายครับใช้น้ำปลาอย่างเดียวครับแต่ใช้น้ำปลาอย่างดีหน่อยนะครับ ครับหั่นกะหล่ำปีนะครับหั่นเป็นนี่ครับ ต้องเลือกกะหล่ำปีสดๆนะครับ แล้วก็มีใช้แค่กระเทียมครับกระเทียมทุบนะครับ น้ำมันพืช น้ำตาลทรายนิดนึงแล้วก็น้ำปลาครับ ครับก็ ทำง่ายๆครับแต่อร่อยไปกินในร้านอาหารเขาขายจานแปดสิบเก้าบาทกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาครับเดี๋ยวลุงเด่นทำให้ดูครับ ตั้งหม้อเลยครับ ครับกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาครับก็ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับตืด ครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปให้ร้อนแล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับ ครับ ครับ เร่งแก๊สเลย พอใส่กระเทียมเสร็จก็ไม่ต้องคนอะไรนะครับ ไม่ต้องคนอะไรนะครับก็ กะหล่ำปีตอนนี้ครับแบบสดๆนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องคนอะไรนะครับอย่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับอ่า ตามด้วยน้ำปลาครับ ครับ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาครับแล้วก็ ที่จริงผมแนะนำไอ้ยี่ห้อดีอร่อยก็เมกาเชฟครับแต่ว่าวันนี้มากินข้าวบ้านยายก็เลยใช้ตัวนี้ครับ เอาเอาน้ำมันเทด้านข้างไงนะครับ ไม่เค็มนะครับพอดี หอมนะครับใส่น้ำตาลทรายนิดนึง ใส่น้ำตาลทรายแดงครับ กะหล่ำปีทอดน้ำปลาครับนะครับปิดฝาไว้แป๊บนึง เร่งแก๊สเลยครับ เดี๋ยวน้ำของผักจะออกมาเองนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอ่าทิ้งไว้หนึ่งนาทีครับ ผัดเลยครับทีนี้ผัด น้ำหวานของกะหล่ำปลีออกมาแล้วครับ ทำง่ายๆครับไปกินร้านอาหารแปดสิบบาทแปดสิบเก้าบาทผมผมผมชิมมา ไม่ได้เติมน้ำนะครับเนี่ยน้ำมาออกมาจากผักนะครับ ทำเป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ยิ่งถูกปากดีครับร้อนๆ วันนี้วันปีใหม่นะครับวันที่หนึ่ง มกราคมโรงเรียนก็มากินข้าวบ้านยายครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูมีหลายเมนูครับวันนี้ อ่านี่ครับเมนูง่ายๆทำแป๊บเดียวครับ ปิดแก๊สเลยครับก็เดี๋ยวชิมหน่อย อืมพอดีเลยครับ เวลากินก็ใช้ตะเกียบนะครับ เวลากินก็ใช้ตะเกียบ ใช้ตะเกียบ จุ๊บ ครับนี่ครับ ไฟมันร้อนอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำทำ ทำให้มันสวยหน่อย ครับทำให้มันสวยนี่ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาครับ เดี๋ยวผมพาไปชิมนะครับ
มาเลี้ยงทรัพย์ไหม
ครับ เสร็จแล้วครับอ่ะ
มาเลี้ยงเด้อ
ชิมดูหน่อยครับ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลา
เออโทรมาแซว
กับข้าวไม่หลายอย่างครับไอปลาดิบวาซาบินะครับแล้วก็
เออมันโทรมาแซวใช่ไหม เออไม่ไปโทรมาหากูแล้ว
หางหมูรอย่างไฟนะครับ
เออ
อืมกินไม่พอ
แล้ววันนี้มี
เออแซ่บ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 
อืม
ตั้งวงไหม
แซ่บแซ่บ
ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล
ห้ามทำไม เออเออ
จางน้ำปลา
แล้วพวกนี้เวลาประมาณสักสิบโมงแหละถึง
จางน้ำปลาก่อน
อืม เราประจำประจำเออ
เออเออ พวกนี้แหละเออ
เดี๋ยวพาไปดูไอ้ปลาเผา
คนเมียพระลำปางเปิดร้านเบากันมากครับ
แล้วก็มีเมี่ยงปลาเผานะครับ
เราไปส่งเขา
วันนี้
หมู่เดียวกันนะ เปิดร้านเบากัน เมียพระ แวะเขาไปส่งเขาไปนอนเขาขึ้น เมียพระลำปาง เปิดร้านเบาขึ้นกันมา
เมี่ยงเอ่อเมี่ยงปลาเผานี่คนตั้งอีสานมันต้องเอื้นว่า อย่างก็แปะซะเนาะทางทางอีสานนี่แปะซะ
ทางเขาเมียงเชียงปลาเผาไง
ครับเมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผาส่วนมากใส่มาตรฐานเหมือนกันเมี่ยงปลาเผาเบิด
โอ้ดังดังสาขาอะไร